I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and
สวัสดีจ้า วันนี้เราอยู่กับช่องญาญา fishing Channel วันนี้เราอยู่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนี่เรามีเจ้าถิ่นหลายตัวเลยเนี่ย ผิวขาวๆ นอนแช่น้ำดูเห็นแต่ลูกกระตา <laughs> นี่นี่ดูเขามอง ขอตกปลาด้วยนะ นู่นนู่นนู่นปลากินหลิวแล้วพ่อพึ่ง <laughs> เดี๋ยวเราจะมาตกปลาหมอตะกับนะ เดี๋ยว กลับกล้องก่อนนะวันนี้เราจะมาตกปลาหมอตะกับจ้ะทันหรือเปล่า ดึงไปดึงมาเมื่อกี้ ได้แล้วจ้ะแต้มแรกมัน นู่นนู่นเจ้าถิ่นก็มอง <laughs> โคตรน่ารักเลย ดูมองด้วยนะ <laughs> มีน้องหมามาด้วยไหนน้องหมาเดี๋ยวเอาข้าวให้ไปไหนเราไม่รู้ นี่แต้มแรกมันหมานจ้าเราจะมาตามหาปลาหมอตะกับลูกแก้วตาเอ๊ะ จริงๆ <laughs> โอ้วันนี้เราเหมาอ่างจ้าบรรยากาศดีมากเลย ปิกนิกพักผ่อนจ้า เราจะมาตกปลาหมอตะกับกันนะจ้าวันนี้ bye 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 ลูกแก้ว เดี๋ยวสักพักหนึ่งร่มมาเดี๋ยวเราก็ จะได้เห็นใครวิ่งเล่นเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขอเวลาตกปลาก่อนนะจ้าหน้าดินยังไม่ได้ลงเลยเนี่ยเราก็เล่นหลิวก่อนเลย ปลาหมอตะกับอุ้ยจับจับจับ ลูกแก้วเรียกปลาสิลูกปลา <laughs> กำลังพูดไม่เรียกแม่เรียกปลาก่อนเลยเขาอะเดี๋ยวเราขออนุญาตวางเบ็ดก่อนนะจ๊ะ นี่เอาอาหารเม็ดให้น้องหมากินก่อนนั้นเนี่ย นู่นเอาไปไว้ตรงนู้นไหนตรงไหนโอ้ยนู่นนู่นนู่นจำมุมไม่ได้ จุดหนึ่งแล้วไม่เห็นน้องหมาตัวที่ว่าโดนทิ้ง อันนี้เดี๋ยวให้น้องกิน หอมหอม เราให้น้องกิน เพราะว่าจะ พกอาหารหมาติดรถมาเผื่อเจอ หมาจรจัดกินได้กิน ผอมมากเลย เดี๋ยวไปตกปลาต่อกันจ้า หน้าดินยังไม่ได้โยนเลย เดี๋ยวเราจะโยนหน้าดินตรงนี้ เดี๋ยวยังไม่ได้โยนนะ โอ๊ย เล็มหญ้าข้างเลย ตอนนี้ไม่รู้ กระดิ่งน้องหรือว่ากระดิ่งคนตกปลาดังนะ น่ารัก กิกยา โน่นโน่นตัวหนึ่งลงไปในน้ำ วันนี้น้ำลดลงมากเลย อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กจ้า บ่าย 3แดดร้อนมาก น้องลูกแก้วนอนอยู่ได้ยินเสียงสตาร์ทรถนะ ตอนนี้เจ้าถิ่นมาแล้วโอ้ยน่ารัก <laughs> ตัวเล็กเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวหลบเจ้าถิ่นกันนะเจ้าถิ่นกินหญ้า จับตัวเล็กกลับบ้านได้ไหมใส่รถเข็นกลับบ้าน ไกลเอ๊ะ <laughs> เขามองโอ้ไกลมาก หลบเขาก่อนนะ <laughs> มาแล้วจ้าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น ไปแล้วว่ายน้ำกลับบ้านแล้วเจ้าถิ่น นู่นเดี๋ยวเขาจะว่ายอันนี้มันเป็นถนนเก่านะทางเก่านะตรงนี้นี่เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเดินเดินเลาะเขาไปมันเป็นถนนเก่า <laughs> ไปแล้วนี่กำลังเดินมาเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวจะเก็บตัวเล็กนี่ยัดใส่ท้ายรถสักตัวดีไหมเนี่ย <laughs> นู่นเขาเดินตามถนนเก่าน้องลูกแก้วชอบใจใหญ่เลยนู่นเขาจะเดินบนถนนกลับไปแล้วจ้ะ กลับบ้านกันแล้ว
มาแล้ว เมื่อกี้หน้าดินนะกระชากคันโอ้ยเสียดายไม่ได้ตัว เดี๋ยวลุ้นกันต่ออ้าวน้องลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้ว โอ้โหโคตรสนุกเลยลูกแก้ว กระดิ่งไหนดังเนี่ย
ทำไม
เอาหมอครับ
โอ้ โอ้โห
เยอะใส่ฝ่ามือหน้าดินมาแล้วจ้าเต็มเลยปะโมตะกับ ไหนสวยๆเลย เหยื่อโอนิจ้า ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะรอดแถวรอดแถว เฮ้ยตัวเงินตัวทอง โหนั่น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  ไหนเห็นไหม ตัวเงินตัวทองมาละ กินเม็ดโฟมด้วย นี่ดู เม็ดโฟมนะจ๊ะ เหยื่อโอ้นี่
เอาเลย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 ไม่ต้องคอย
ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่จ้า ไหนตัว เย่ เหมามาหมอตะกับจ้าสองแต้มติดเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อจ้า ตกปลาหมอตะกับ มันอยู่จ้า เดินผ่าน ปลานิลปลอมจ้ะปลาหมอตะกับ อร่อยนะ มันมา ลุ้นต่อลุ้นต่อ เรามาถึงกันตอน 3:30โอ้ยวันเด็กก็4 โมงตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วจ้ะ เดี๋ยวเรื่อยๆ เอาล่วงล่วงล่วงปลาตกปลาตก เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาตกน้ำ เอาลงไป ตัวแรก ติดกัน ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้ว โอ้ยได้แต่ นี่ปลาหมอตะกับทั้งนั้นเลย อย่าถ่ายใกล้มากสิคะคนถ่ายก็
ปล่อยมาได้เนี่ยทุกคนเอา
นี่
นี่นี่นี่
โอ้ยแต้มหนึ่งเดี๋ยวเมื่อกี้หน้าดินนะมากิน <laughs> แล้วมันล่วงตั้งกล้องไม่ทันจ้ะ2 แต้มติดเลยมีแต่ไซส์ฝ่ามือจ้ะวันนี้ ขอเวลาทำเวลา ทันเสงไม่หมดเดี๋ยวลุ้นกันอีกจ้ะ <laughs> โอ้ จ้าจ้า เอาลูกแก้วมาจับมา กลืนลึกเลย ชีวิต ปลาหมอตะกับอีกแต้มจ้า วันนี้เราได้แต่ปลาหมอตะกับเลยนะไซส์ฝ่ามือ 4-5 นิ้วมีแต่สวยๆเลยจ้ะปลาหมอตะกับ ของชอบเลยปลานิลปลอม ตอนนี้ก็ 5:30ยังพอได้อยู่ ตอนนี้6 โมงกว่าๆนะ มีปลาตะเพียนด้วยจ้ะแหมดึงคันซะแรงแล้วก็นึกว่าไซส์ใหญ่ แต่วันนี้เรา อยากดูว่ามันมีปลากระทิงไหม ก็เลย ยังลุ้นๆปลากระทิง นู่นไฟรอบอ่าง อ่างมวกเหล็กสวยอยู่จ้ะโอ้ มันก็พอได้ลุ้นนะตอนคืน นี่เราก็ก่อไฟ ให้น้องหมานอน นู่น น้องหมา นอนอยู่ด้วย น้องหมาจรจัดมีอยู่ตัวเดียวตัวเมียจ้ะ ก็เดี๋ยว ข้าวก็นะอาหารเม็ดเทไว้ให้น้องตรงนั้นละเดี๋ยวถ้ามาตกบ่อยๆก็จะได้เอาข้าวมาฝาก นี่ มันก็พอได้ตัวอยู่นะ รอดแถวโดยเฉพาะ ปลาหมอตะกับ ปลานิลปลอมได้หลายแต้มอยู่หลุดก็อีกเยอะจ้ะ เดี๋ยวต้องมาซ้ำเพราะเรามาถึง วางเบ็ดก็4 โมงเย็นแล้วเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็ ทุ่ม 15 นาที เราจะกลับบ้านกันแล้วจ้าตอนนี้เก็บเบ็ดเก็บของเรียบร้อย มาดูสรุปผลปลา มาตอน4 โมงเย็นเนาะ เราได้ปลาไหมมาดู ได้อยู่ปลาหมอตะกับไซส์4 นิ้ว 5 นิ้วนะจ๊ะ ได้หลายแต้มอยู่ เดี๋ยวไปดู ผลปลาชัดๆที่บ้านแล้วกันนะจ๊ะ นี่ก็ได้ อยู่จ้า ตอนนี้เรามาถึงบ้านแล้วจ้ามาดู สรุปผลปลาของเราวันนี้4 โมงเย็น ถึง ประมาณ6 โมงกว่าละเพราะว่าเก็บเบ็ดเสร็จตอนทุ่ม 15 นาที นี่ก็ นี่ โอ้ ได้หมัดปลามาเต็มเลยจ้ะเห็บปลา เราคิดว่าสลัดออกหมดแล้ว เต็มตัวปลาเลย นี่ ดูผลงานของเราไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะโอ้ยตัวเล็กนี่ นี่ โอ้ ทั้งหลิวทั้งหน้าดินนะ ไซส์สวยอยู่ได้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15แต้ม2 2 4 6 8 10 12 14อ๋อ15แต้มจ้ะ ไซส์นี่หน้าดินก็ได้ไซส์อุ้ยไซส์อย่างนี้เลยโอ้ไม่อยากจับตัวปลามันเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันกลับ เนี่ย ก็ ไซส์รุ่นประมาณ 4-5 นิ้วจ้ะฝ่ามือ โอ้หมดนี่ก็2 โลละ ไซส์สวยอยู่จ้ะ แป๊บเดียว อันนี้เราก็ไปลองว่าปลาเข้ายัง นู่นเราก็มีเด็กๆมาเฝ้าละนะ เด็กๆแอบ เดี๋ยววันหลังเราจะไปซ้ำใหม่เพราะชอบกินปลาหมอตะกับนะ <laughs> อร่อยจริง ใสสวยๆอยู่จ้า ขอบคุณจ้าที่เข้ามาดูเข้ามารับชมช่องญาญา fishing Channel ฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ โอ้วันนี้เรา ได้ตัวเล็กกลับบ้านมาหลายแต้มเลยนี่ เห็บปลาจ้ะ น้องแมวก็สนใจ